บริการทั่วไทย ซื่อสัตย์โปร่งใส สวนไผ่นัดวงศาอำนาจเจริญ สวนไผ่นัดวงศาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามอยู่ในช่อง YouTube นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่ติดตามเรื่องราวและบางคนก็ติดตามเสร็จก็โทรมาคุยแล้วก็สั่งต้นพันธุ์ไปปลูกนะครับต้องขอขอบคุณมากๆที่อุดหนุนกันนะครับผม ก็ มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับก็คือวิดีโอสั้นๆเรียวนะครับในช่องของ Facebook นะครับซึ่งชื่อ Facebook ก็สวนไผ่นัดวงศานะครับผมทำลิงก์ไว้ในรายละเอียดข้างล่างนะครับเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปใน Facebook แล้วก็เข้าไปคลิกติดตามแล้วก็มีคลิปเรียวนะครับซึ่งหนึ่งนาทีต่อคลิปนะครับเป็นคลิปที่ ผมย้อนไปเมื่อสิบ สิบเอ็ดปีที่แล้วนะครับก่อนที่จะมาทำสวนแห่งนี้ เริ่มต้นแบบไหนอย่างไรนะครับผมลงเป็นคลิปให้เป็นตอนนะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม แล้วก็จะมีเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นนะครับผม จนมาถึงทุกวันนี้นะครับว่าความยากลำบากในการสร้างสวนเนี่ย มันมันยากอะไรง่ายอะไรและต้องเริ่มอย่างไรนะครับก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับไปติดตามอยู่ในช่อง Facebook สวนไผ่นัดวงศานะครับผม วันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆเช่นเคยนะครับซึ่ง ผมเลือกมาหนึ่งคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสที่จะทำคลิปนำเสนอเพื่อนๆฟังนะครับผมคำถามมีอยู่ว่า นานัท ผมปลูกไผ่แล้วผมจะเริ่มแต่งกอเมื่อไหร่ คำตอบก็คือหนึ่ง แต่งได้ตั้งแต่อายุหนึ่งปี สองปีหรือสามปีหรือสี่ปี ก็แล้วแต่เหตุผลว่า เราต้องการลำไม้ไผ่เนี่ย เล็ก สุดเนี่ยขนาดไหน ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการไม้ขนาดหนึ่งนิ้ว ขึ้นไป การแต่งกอก็คือเราก็จะแต่งเฉพาะ กิ่งข้างๆกิ่งข้างๆที่มันเดินแล้วเกะกะนะครับเราก็ตัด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 ใช้ครีมตัดใช้เลื่อยตัดออกไปให้หมดในกอของเรานะครับก็เหมือนด้านหลังของผมก็จะมีลำตั้งแต่หนึ่งนิ้ว นิ้วนิ้วครึ่งสองนิ้วไล่ไปเรื่อยๆตามความโตของอายุไผ่นะครับผม ซึ่ง กรณีที่สองถ้าเกิดเราต้องการลำที่มีขนาดสักนิ้วครึ่งขึ้นไป เราก็จะต้อง เลือกตัดลำเล็กกว่านิ้วครึ่งออกให้หมดเลย เลือกตัดเลือกตัดเลือกตัดลำไหนที่ได้เกินนิ้วครึ่งปล่อยไป เล็กกว่าตัดออกนะเราในกอของเราก็จะเหลือเฉพาะ หนึ่งจุดห้า นิ้วขึ้นไป หรือ เราต้องการหนึ่ง จุดเจ็ด หนึ่งจุดเก้า หรือสองอะไรเราใช้วิธีการ ตัดลำที่เราไม่ต้องการออกไป ซึ่งผมแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า ลำไม้ไผ่ที่ตลาดต้องการจริงๆแล้วมันต้องการตั้งแต่หนึ่งนิ้ว ขึ้นไปนะครับจนถึง สามนิ้วเบอร์เนี้ยต้องการเยอะจริงๆดังนั้นถ้าผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะแต่งนะครับ ก็ให้เหลือตั้งแต่นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้วขึ้นไป ซึ่ง เราจะรู้ได้ยังไงว่าลำไหนคือ หนึ่งจุดห้า นิ้ว นี่ผมแนะนำครับ ไม้วิเศษครับ มองเห็นกันไหม ไม้วิเศษก็คือเราทำบล็อกนะครับทำบล็อกเนี่ยครับ ช่องนี้หนึ่งนิ้วเราอยากได้หนึ่งหนึ่งนิ้วขึ้นไปเราก็ใช้ตัวนี้จับเอา เราเราต้องนี่นิ้วนิ้วนิ้วครึ่งเราก็ใช้ตัวนี้จับเอาอันไหนที่ใส่แล้วแน่น แน่นเนี่ยใส่ใส่แขนเนี่ยแน่นเห็นไหม ใส่ไม่เข้าก็ใส่มันใหญ่กว่าก็ปล่อยไปอันไหนที่ใส่แล้วหลวมๆอันเล็กกว่าก็ตัดเลย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า ไผ่กอนี้ ภายในกอเป็นอย่างไรและต่อจากนั้นก็คือผมจะเริ่มสางออกเลยผมจะเหลือเฉพาะ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไป เล็กกว่า หนึ่งจุดห้า ผมจะเอาออกเลย เดี๋ยวตามไปดูกันครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาดูในกอก่อนนะครับ ไผ่กอนี้นะครับอายุปลูกสามปีนะครับเป็นไผ่สร้างไพรอีสานนะครับผม ในกอก็จะมีตั้งแต่ ลำไม่ถึงหนึ่งนิ้วนะครับจนถึงประมาณสักสองนิ้ว สองนิ้วสองนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงออกหน่อของไผ่สร้างไพรนะครับ ลักษณะของไผ่สร้างไพรนะครับหน่อก็จะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับผม ลำลำอ่อนนะครับลำของปีที่แล้วก็จะมีกาบติดอยู่นะครับ ส่วนลำรุ่นพี่นะครับก็จะกาบก็จะหลุดนะครับ เรียกว่าไม้หนึ่งปีขึ้นไปนะครับผม กิ่งต่ำๆด้านล่างนะครับผมก็ลิดออกก่อนนะครับเพราะว่าเดินแล้วเกะกะชนนะครับผม ในช่วงหนึ่งปีสองปีสามปีแรกนะครับ ไผ่กำลังสร้างกอนะครับซึ่งก็จะมีลำที่เรียกว่า เอ่อไม่มีอะไรพยุงนะครับ ก็จะโค้มน้าวออกด้านข้างแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเราปลูกเป็นแปลงนะครับปลูกระยะสี่คูณสี่ สี่คูณสี่นะครับเขาก็จะมีการพยุงกันและกันนะครับผม ทำให้ไผ่ไม่โค้ง แบบนี้นะครับลำแก่ๆนะครับของไผ่สร้างไพรนะครับก็จะออกสี เหลืองๆนะครับ นี่ครับ นี่คือลำแก่ๆนะครับเป็น เป็นไผ่ของรุ่น รุ่นน่าจะเป็นคาบเกี่ยวปีที่หนึ่งปีที่สองนะครับ มันจะออกสีเหลืองๆนะครับ ส่วนลำอ่อนๆก็จะ สีเห็นชัดครับมันจะมี เขียวยัง ยังไม่ออกเหลืองนะครับนี่ครับยังเขียว แล้วก็อ่อนมากก็มีกาบติดนะครับ นี่ครับมีกาบติดอยู่เลย พอผ่านไปหนึ่งปีกาบก็จะหลุดออกไปนะครับ ซึ่งปกติในการขยายพันธุ์เราก็จะใช้รุ่นที่มีกาบติดแบบนี้แหละครับ ในการขุดเอาเง่าไปชำนะครับ ส่วนลำที่ไม่มีกาบติดนี่คือโอกาส ตาหนองเขาก็จะน้อยแล้วนะครับผม ไผ่กอนี้พิเศษนะครับผมอนุรักษ์ไว้อย่างดีครับเพราะว่า มันมีลำที่แปลกๆนะครับนี่ยกตัวอย่างลำนี้นะครับ ลำนี้แล้วก็ลำด้านในนะครับนี่ ลำด้านในอีกลำหนึ่ง คดไปคดมาเป็นกาบเต่าขบกันไปขบกันมานะครับซึ่ง สิ่งที่ผมเห็นล่าสุดก็คือหนอนะครับหนอนี้ นี่ครับหนอหนอนี้ หนอนี้ทั้งที่ด้านบนไม่มีอะไรมาทำให้เขาต้องเบี่ยงเบนเลยครับ แต่เขาดันคดเองนะครับ คดเฉย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับลำ ลำนู้นนะนำลำพี่นะครับ คดเองเฉยเลยนะครับ ซึ่งกอนี้ก็เรียกว่าลูกรักของผมเลยครับ ก็ได้ไปตัดไม้มานะครับแล้วก็ไปตัดไม้ เอ่ออยู่กองนึงนะครับสวยมากครับเพื่อนๆ ผมก็เลยขุดเง่ามาปลูกนะครับ ก็ปลูกไว้สักประมาณสามสิบกอได้ครับ แต่มีกอนี้พิเศษกว่าเพื่อนเขานะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการแต่งกอ ที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนั้นเป็นอย่างไรครับผม หลังจากใช้เวลาร่วมครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็แต่ง ลำที่เล็กกว่าไซส์ หนึ่งจุดห้า ออกนะครับผม เรามานับดูนะครับว่าตัดออกไปกี่ลำนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตัดลำเล็กกว่า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ออกไปทั้งหมด สิบหก ลำนะครับ ก็โปร่งขึ้นมาให้เห็นชัดเจนครับผม ส่วนลำที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นไซส์ หนึ่งจุดห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ถึง สองจุดสอง ได้ครับ นี่ครับ ดูลำโปร่งมากครับ กอจะโปร่งโล่งเลยครับ กิ่งที่อยู่ระดับที่เราเดินชนก็ตัดแต่งออกเสียนะครับ ให้เหลือเฉพาะส่วนบนๆนะครับ เรามานับจำนวนลำไซส์ หนึ่งจุดห้า ที่เหลือกันบ้างนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่ลำ อ่า เริ่มจากจุดไหนก่อนดี เอานี้ละกัน เริ่มจากแถบซ้ายนะครับ ผมจะยืนนับไกลๆนะครับ เพื่อนๆนับตามนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสิบสาม ลำ ดูครับ กอโล่งมากครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้แต่งกอแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยคอกนะครับ ชอบขี้ไก่ก็ขอจบการนำเสนอเพื่อนๆเพียงเท่านี้เลยนะครับผม เจอกันใหม่ในตอนต่อไปกับเรื่องใหม่ๆ มีอะไรที่เพื่อนสงสัยก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีทำคลิปตอบสนองให้ความรู้เพื่อนๆครับผม มีอะไรโทรหาผมโดยตรงก็ได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด หก ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง นัดสวนไผ่อำนาจเจริญครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บริการทั่วไทย ซื่อสัตย์โปร่งใส สวนไผ่นัดวงศาอำนาจเจริญ